เรื่องมันหายอ่ะ
อ่าเนี่ยขึ้นไป
โอ้โห ป๊าป๊าขอบคุณค่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ที่ต่อยมวย
อืม
โอ้ยเดี๋ยวป๊าเมื่อคืนนั้นหนูมาล่ะเอาวันนี้มาแขวนไว้หนูอยากต่อย
เหรอโอ้อยากต่อยขนาดนั้นเชียว
ใช่
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
เออเอามาหอมแก้มคุณพ่อหน่อยละอู้ยเตะโชว์เตะเบิ้ลโชว์ด้วยเตะเบิ้ลนะเมื่อกี้ อืม อ่ะหอมแก้มหอมแก้ม เนอะ โอเค
ขอปีหน่อย
เออปีนไม่ได้เขาสำหรับต่อยมวย โอเคในเวลาดีใจมาก นุ่นนวมอยู่นู่น
ไหน
นู่นอยู่หลังตู้เย็นน่ะนะ
อุ้ย ตกใจหมด โอ้โห
เออมีนวมด้วยเห็นเปล่า อ้าว ไม่ระมัดระวังเลยพังแล้วมั้งอ่ะ วางไว้
โอ้ เฮ้ยอันนี้หนูเห็นในคลิป ของคุณแม่
เออ
หนูเห็นในคลิป
เก็บขึ้น ทับเต่าหรือเปล่า
ฮะ มีของเต่าด้วยที่นวดหลังเต่า
มัน หล่น หล่นทับเต่าหรือเปล่า
ไม่ ป๊าที่วางมันแคบเฉยๆ ที่วางมันแคบเกินไป
โอเค
โชว์นวมใช่ไหมโอ้
ชอบไหมนวมมวย
โอ้ อันนี้เหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เหมือนที่มวยของจริง ขอเก็บถุงไว้ใช้นะ
เออเก็บถุงไว้ใช้ด้วย <laughs> เออสวยงามสวยงาม
เล็บพี่ฟ้าใสมันยาวมากเลยนะ
เออ อ่ะ
ขนาดพี่ฟ้าใสต่อยอย่างเงี้ยแล้วมันโดนด้วย
เออ
เล็บพี่ฟ้าใสอ่ะ
โอเค